เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มีเธอ จะมีใครบ้างหนอ ที่พอเห็นใจ ความรักสับสนในใจเสมอ เก็บภาพสวยๆของหัวหินมาให้เพื่อนๆนะครับ ทะเลสะอาดมากๆสะอาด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  น่าเล่นมากๆ อันนี้เรามาถึงค่ำแล้วนะครับ แวะดูโครงการ คอนโดที่ลูกค้าจะให้ช่วยขายชื่อบูร็อกนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ แต่นี้ก็มา พักผ่อน หลังจาก ดูงานเสร็จ